เจนกคือซื้อแพงครับว่ามื้อนี้
ของป๋าเลยป๋ามาจ่ายตังค์เลยเนี่ยหกพันอ่ะป๋าไม่น่าให้ราคาดีเลย
โอ้ ผมก็คิดว่าเขาจะขายประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวนี้กันยังบ่ได้กำไรดอกพุ่นเพิ่นเอามากันเนี่ยโอ้วันนี้เจนกซื้อวัวดีเว้ยเข้าท่าดีอยู่ผ่านผ่านผ่านสวยอยู่
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่เดี๋ยวเอาไปชำหญ้า
ได้แก่ดิ อืม เออเอาเอาเอา
เอา ได้ร้อยตัวป๋า
บ่โอ้
ราคานี้รับได้ร้อยตัวเอาไปชำไว้ที่บ้าน
<laughs> เอ้าเห็นวัวว่าวัววัววัวสวยตัวที่สองพี่น้องงัวงามตัวที่สอง
แม่นครับ
เมื่อกี้ทายไปตัวหนึ่งสีแดงงามงามวันนี้สีบ่งามแต่ว่าใหญ่สูง
ใน
นี่ลูกเพิ่นมาตรฐาน
ลูกก็งามอยู่ดอก
คักอยู่แม่เพิ่นเม็ดหาสิบได้อยู่ดอก
ครับหาสิบกว่าพุ่นละ
ว่าจังไรราคามัน
หมดแม่หมดลูกบ่หมดแม่หมดลูกสี่สอง
สี่สอง
แม่น
ไทยงูงามเมื่อกี้ตัวเดียวโดดๆสี่หมื่นตัวนี้สี่หมื่นสองพันบ่ทันได้ต่อได้พี่น้องราคาห้องลูก
แยกก็ได้
ใช่แบบลูก
จะแยกว่าลูกหมื่นเจ็ด
อ้าวลูกหมื่นเจ็ดแม่ครับ
แม่สองเก้า
โอ้งาม
แม่ก็สมมาแล้ว
สี่หมื่นสองไปสนใจพี่น้อง
แม่สมมาแล้ว
แม่สมไม่ได้ติดยัง
หาประมาณหาเดือน
โอ้เอา
หาเดือนยังไม่ได้ตรวจบ่ทันขึ้นเลย
เอาซื้อสองในสามตรวจสักวันก็ได้เนาะ
ตรวจก้อนก็ได้
เออจังว่ากันราคาอ้าวโอ้ได้มากใหญ่สูงใหญ่งามอ่ะมาโทษไว้คือเก่าล่ะ
แม่นครับ ศูนย์เก้าศูนย์หกห้าเก้าหนึ่งศูนย์หกศูนย์
เออ
ยังซุ่มหน่อยเฮา
โอ้คักคักคักงัวสุดยอดเลยอ้าวโอ้ยพ่อใหญ่ใบ
รอวะ
รอคือเก่า
รอคือเก่าอยู่เนาะ
ได้เมียเพิ่มอีกแล้ว
ได้แล้วเนาะจะอยู่อย่างกระดักกระดอ
โอ้โอ้ยคนอย่างนั้นที่มันได้เมียได้เนาะบัดนี้เนาะ
มันก็มาเรื่อยตัวของแน่หมูนี่
โอ้ เจนกคือซื้อแพงครับว่ามื้อนี้
ของป๋าเลยป๋ามาจ่ายตังค์เลยเนี่ยหกพันอ่ะป๋าไม่น่าให้ราคา
โอ้
ขายแน่นี่ไล่ขายแน่นี่
ดีเลย
ผมก็คิดว่าเขาจะขายประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวนี้กันยังบ่ได้กำไรดอกพุ่นเพิ่นเอามากันเนี่ยโอ้วันนี้เจนกซื้อวัวดีเว้ยเข้าท่าดีอยู่ผ่านผ่านผ่านสวยอยู่
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่เดี๋ยวเอาไปชำหญ้า
ได้แก่ดิ อืม เออเอาเอาเอา
เอา ได้ร้อยตัวป๋า
บ่โอ้
ราคานี้รับได้ร้อยตัวเอาไปชำไว้ที่บ้าน
ลงใส่นี่
สวยดี
เอาไปตั้งต้นน่ะ
อืมอืมอืมสวยอยู่สวยอยู่
มันติดติดเนื้อหน่อย
<laughs>
ได้อยู่
โอ้ตัวนี้มันแหงแก่แหงงามบานตัวนี้แหงแก่แหงงามหัวโอ้นี่งัวแหงแก่หลายเว้ยมื้อนี้ห่วยเบิ่งให้เบิ่งน้ำแน่มันคืองามแท้ลูกมันนี่แม่ อุ้ยตัวผู้เป็นตัวเมีย อนาคตไกลพี่น้องลูกตัวผู้งัวเหล่บ่ตกราคาเลยพี่น้องปีนี้ราคาบ่ลงจักเทื่องัวเหล่
คือโคตรว่าเอ้ยเขา
บ่บ่ราคามันก็ไข่กลัวงัวบามันอยู่งัวเหล่
จักบาทเพิ่นว่า จักบาท
ลูกมันนี่บ่ งาม งัวบามันเขาก็ให้สองพันกว่าเท่านั้นตัวนี้ยังในห้อง เจ็ดแปดพันอยู่เนาะเฮ้ยมันก็สิเป็นราคากว่างัวบามันอยู่ตัว โอ้งาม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 เขาทาอยู่ผ่านอยู่ดอกไปตาไปตาได้ขายอยู่ไปตาได้ขายอยู่ อ้าวบ่มมือนี่ดอกได้ขายแท้อยู่ดอก บ่เบอร์โทรก็ได้ จังไดก็ได้ขายครับเป็นลักษณะแนวนั้น
สองสามอันนี่คือเอาไปดี
พ่อใหญ่ไทยนะพ่อใหญ่นี่
มันเป็นอย่างไรจังไห้ไทย
มันมันเป็นตะง่ามันเป็นตะได้ขายอยู่
ถือหลายนะพอ
ไทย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 
ยินบ่พอไทยแล้วเนี่ยมันขี่
ไทยไว้ทั้งเทื่อมันเป็นเสื้องัวเพิ่นเพิ่นสินำมาเอาเงินค่าเสื้อ
ฐานเลยเป็นฐานนี่นี่
บ่
พ่อพ่อใหญ่เราสิซื้อของข่อยแล้วว่าไทยไว้ว่าค่าเป็นเสื้องัวเขามันสิไปเสียเงินแล้วว่า
เสียเงินแล้วเนาะ
ไทยเป็นหลักฐานไว้นะ
เออ
จักเป็นโค้งงัวเขาอันที่
จักหมื่นก่อน
ว่าจากไหนจักบาทอ่ะ
หมื่นสี่
ที่ ดูพี่น้องสี่พันว่าเจนกเราซื้อร้อยนี่ไปทางไหนยางมาบ่
มีแต่ยักหมื่นสี่เพิ่นให้หมื่นสามบ่ทันได้
โอ้เพิ่นให้
กัน
สามพันโอ้มัน
หัวมันกำลังเป็นราคามันแดนขาแดนตามกัน
สี่พันเขาให้สามพันพี่น้อง
แหมไว้พ่อใหญ่จัง
โอ้จะแม่นพ่อซื้อเลี้ยงไว้เนาะราคานี่
ไอ้ตัวนั้นซื้อน้ำข่อยตัว
สามพันกว่าก็ขายเนาะ
ขาย
เออ
เพิ่นให้ละสามพัน
เออ
เขามีมันอยู่
โอ้ยได้ขายอยู่ดอก
เก่าตัวใหญ่กว่าตัวนี้
จังไดก็ได้ขายมันมันได้เด้มันได้แก่เด้พ่อนะ
จอยเฮ้ย
ข่อยเชื่อได้แล้วผมบ่
ดึงก็ได้ ป่ะ ได้ขายได้ขายได้ขายจังไดก็
ขายบ่พ่อใหญ่
ได้ขาย
ขาย
สามพันกว่าได้ขาย ว่าซ้ำนี่บ่ได้ขายสิไปขายราคาได้อีกสิขายสองพันมันสิขายเป็นบ่งัว
ก็ยังได้หลาย
โอ้ยมันก็อยู่นี่ล่ะอยู่สามพันกว่าล่ะราคามัน
เนี่ยนี่นี่ให้สอง
แน่ว่าอยู่ว่ะ หูดีแน่นอนจังซี่เนาะ
แม่โอ้ยโอ้ยว่าให้แล้วพ่อใหญ่ ว่าครับว่าให้สองพันเหมือนกันบัดโอ้ว่า
เพื่อที่หามาได้อีพ่ออีแม่เอ้ยขี่รถมอเตอร์ไซค์
รอดรอดหัวรอดสวนเขาไปหาได้ได้ซื้อ
เฮ้ยบ่เสียวแท้ๆว่านี่
ว่าแม่นว่าแม่นคักพอแห้งแล้วได้มายังขายยากอยู่
มาเบิ่งเอ้ย อย่าไปหลงมันมันบ่อ้วนดอกเขามันเป็นจังซั่น
บ่บัดค่า
เออ นี่นี่บนตะย่ายอยู่นี่ เบิ่งว่าแม่นี่เบิ่งนี่ไป
ซื้อแบบไหนมื้อนี่ให้เบิ่งนำเนี่ย
เออซื้อแล้ว
ซื้อเบิดใส่ตัวไหน
ในห้าสิบกว่าตัวดอกสองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
ของปัญหาครับ
จองบ่โอ้ยมันเป็นงัวสามหมื่น
นั่นแหละ
เชียงปองให้จังหวัดบ่
จะอยู่หนาเออหัวหัน
ปัญหาครับดู
ให้จังหวัดบ่
ปัญหาปัญหาครับหลายคน
ว่าเพิ่นให้จังหวัดบางหันเพิ่นว่า สองพัน
บ่เดี๋ยว
โอ้คือบ่อยากซื้อ บ่เยอะ บ่เยอะหน่อยเยอะหลายไปบ่คือบ่บ่อยากซื้อ
ไล่ขึ้นไล่ขึ้นว่าหาปัญหามาก็
โอ้ ว่าเป็นงัวสามหมื่นบ่สองหมื่นห้าพันห้าโอ้ย
ในบ่ายโมงโค้งแตกเลย ไปไปไป
นี่ก็มายังได้จูงเลาะอยู่เว้ย
น่าเสียกันเนี่ย
ห้าร้อย
เป็นร้านได้อยู่ ฮะ
ไม่ได้หรอกเป็นว่า
เงินฟรีพัฒนาครับ
บ่ละว่าจังไดบ่
แล้วว่าแล้วให้สามพันแล้วว่า
จะแม่นมันงามงัวแม่สาวกับเป็นตาสื่อ เวียดเขาคือนำสื่อของหมอหำตัวหนึ่งบางหัน ขายออกแล้วมีแต่คนนำสื่อเวลาจูงสิบ่มีผู้มาไก่ได้นี่ <laughs> ว่าแต่ขายปั๊บนำสื่อต่อปั๊บปั๊บปั๊บ จักแนวใด
มาสื่อต่อมือ
อืม ว่าเท่าไรก่อน งาม งามเด้พี่น้อง แม่สาวน้อยไผจะใกล้ หมื่นเพิ่นว่า เม็ดหนึงแล้วล่ะได้นี่คิดว่า ใกล้เคียงเนาะ ก็ตรงเป๊ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็จากเบิ่งอยู่สายเลือดได้คือกันนี่ สุดยอดเลย ไปจะก็ไปเลี้ยง ราคาบ่ตก ถ้าเป็นบ้ามันตัวแม่ซ้ำนี่ได้ฮอด สี่พันห้าพันก็ว่าบุญหัว ตัวนี้ยังว่าหมื่นแต่ว่าถือบ่ฮู้เว้ากันเอาเนาะ ไปโทรให้เพิ่นนำ
ศูนย์เก้าสี่สองเจ็ดห้าสามหนึ่งสองเจ็ด
งามขนาด ไข่สูงเกิงเรื่องสุดยอดเลย เวียดซื้อดีแห้งเลยมื้อนี้พูด ท่านมีผู้มาให้เนาะพ่อใหญ่สนองเนาะ
ให้อยู่
ให้อยู่บ่
เออเพิ่นให้สองหมื่นห้าแม่มันลูกก็หมื่นห้า
ใกล้แล้วตัวนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตัวน้อยหมื่นเจ็ด เอาทั้งแม่ทั้งลูกมันจังบ่แพง
สี่หมื่น
เอาสี่หมื่นซื่อๆเนี่ย
เว้าได้มากขนาดไปจังซั่นได้แม่ขายให้เวียดต้องเว้าแนวนั้นตัวมันก็ต่อคอรอเคแลคือเก่ามันล่ะวะ คุณสกลครับสกลทองครับ สกลทองครับ
เฮ้ยซื้อรถเนาะ
หาแบบโอ้ยมัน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 เลี้ยวหางัวบ่แม่นบ่ ว่าแม่นเลี้ยวหางัวบ่แม่นบ่สวัสดีครับ
เจ็ดพันห้าพอดี
เจ็ดพันห้า
พ่อไม่ซื้อ
เท่าไหร่ขาย เนื้องาม เออเด็กงัวเจ้าของมาแล้ว คือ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  คืออยู่คืออยู่ตัวนี้ก็ได้มักน้ำอยู่ มักน้ำอยู่มักอยู่ลูกมันตัวเมียแบบงามก็ที่มักน้ำเนี่ย ขาดหลาย เขาให้หกพันบ่ มันก็แม่นละเนาะมันก็อยู่หันแล้วราคามัน โอ้ยเอามาตั้งไกล
ห้าร้อยหกร้อยก็ขายบ่ได้
ฮะ
เอาห้าพันหกพันห้าหกพันเจ็ดก็จะขายบ่ได้
มันก็อยู่ประมาณหกพันนั่นแหละเนื้อมันมีละ เนื้อมันไม่เยอะเนาะ
มันไม่เยอะมันเอามาแพงพูดเอามาเจ็ดพันกว่า
โอ้ยมันก็แม่นแล้วเจ็ดพันเขาตัวแบบใหญ่เนาะมื้อนี้
แบบอ้วนนี่
เออเจ็ดพันเขาตัวใหญ่ตัวอ้วน
ผมก็ว่าใหญ่เติบอยู่บ้านนอกว่าจะมองใหญ่มันมากมันใหญ่ถูก
ว่าเขาตลาดนี่มันใหญ่มากมันก็เป็นตัวน้อย
เขาตลาดมันน้อย
เขาตลาดนี่มันน้อยได้มันต่ำต้องดึงออกตรงว่างๆนึงมาไว้ยังสั่น อืม โอ้ยหก เจ็ดพันตัวเมียเขามันเนื้อกว่านี้เนาะเพิ่นเพิ่นซื้อมาเจ็ดพันมันกับเลี้ยวแล้วเนาะตั้งทีเนาะ เรียบร้อยอันนี้นี่ เอารอบ สายๆเนี่ยกับพาพี่น้องมาเบิ่งราคาควายพี่น้อง ราคาควายตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบอุบลราชธานีพี่น้องนัดวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบ กรกฎาคม มื้อนี้สวยเนี่ยคือยังหลายคือเก่าอยู่เนาะควายเนาะ เป็นอย่างไรมื้อนี้
บ่ได้ขายได้พอมื้อนี้
เนี่ย แต่พอมันเหลือหลายเนาะ
ขายจะขายบ่ดีหมูขายดีที่บ่นี่
นี่ก่อน จังไหนจังไหนราคาจังไหนกล้วยเผือกกล้วยดอน
กล้วยเผือกทองไว้หมื่นห้าครับ
ห้าพัน
หมื่นห้าพัน
กล้วยหาง
สาวน้อย
ไม่ได้ราคากล้วยพันบ่มื้อนี้
บ่ครับบ่ครับ
บ่เจ้าว่าหันลูกแปดพันซื้อมาสี่ตัวเป็นตลาดแห้ง
ราคาแบบนี้ ราคาขายมีเลย ราคาขาย เพิ่นก็ว่าไว้หมื่นห้าพัน บ่ได้น้อยเนาะเดี๋ยวจะกลับมาใหม่เดี๋ยวผมถามคุณใหม่ก่อน
ราคาเพิ่นห้องไว้
ไปคัดเอาคืนอีกที่ละ
แต่ว่า แต่ว่าขาดอะไรที่ถามกันนะเพราะมันขาดหน่อยเนาะ ถามกันเพราะมันขาดทุนหน่อยกว่าเก่า
คัดเอาง่วยมันได้ซะก่อนแล้วมันก็จอ
ถามกันสักคนพี่น้องมันขาดหน่อยจังขายแต่ว่าขาดแล้วเพิ่นว่า น้อยใหญ่มันขาดแล้วเด้ใหญ่มาซื้อหรือมาขาย
โอ้ยมาหารอดีคนมักตลาด
เออมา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 สิเป็นหยังมันถือกระซื้อน้ำในเด้อล่ะ
โอ้ยบ่อยู่แล้ว
เออบ่อยู่แล้วเราอ่ะ มันถือเราก็ซื้อ บ่เป็นเลาะซื้อได้ถือซื้อพร้อม
พุทธตัวละร้อยสิขายบ่
อืม
พุทธตัวละร้อยสิขายบ่
ขายขาย
ตัวละร้อยให้หนูบ่ได้บ่จ้ะ
อืม
ต่อบ่หลายเด้
เอามาขายให้เราใจดำปันนะ
บ่
ผู้หนึงผู้หนึงให้ลูกตัวละร้อยผู้หนึงสิเอาตัวละร้อย เอาสู้กันเบิ่ง ตัวละคือสองตัว
ตัวละหมื่นพัน
ไปให้เรา
คนนี้คนตัวละร้อย
ฟังฟังเราเจ้าขายเขาของเขายังเจ้าก็เสียเขาได้ดอย
ว่าเสือสาเงินสองร้อยนึงมันบอก รู้บ่บาท
โอ้ยทำสองร้อยก็บ่กล้าให้
แค่เขาตัวฟังบอกราคากล้วยนี่เนาะ จังสี่เมืองลาวเขาคือสื่อมื้อนี้คือหยัง
บ่พอเมื่อได้ปะ เก้าพัน ตัวนี้
แสดงว่าเขาซื้อถือคัก
บ่ซื้อน้ำเขาหันแปดพัน
โอ้
มีกำไรก็จะขาย ตัวนี้เพิ่นซื้อแพงไง ตัวนี้ห้องแปดพันด้วยกัน
อืมต่างกันเยอะเลย
ต่างกันหลาย
เออ เอาหาเบิ่งแล้วหากำไร ร้อยสองร้อยก็เอา
แม่น
เออ
ไปเรียบ
บ่ได้เรียบก็เอาเลาะเบิ่งเลาะเบิ่งหามันได้ บ่มีราคาไม่มีราคา เนี่ยเจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วในห้างสปปลาว จักพันในห้างจักพันทำนี่
ทำในมือที่เป็นเจ็ดพันแล้ว
โอ้ยขายไปแล้วเขาให้อยู่เนาะ
เจ็ดพันเพิ่นว่า
สามร้อย
ย้อนแปดมา
บ่บ่แกเขาให้อยู่
ไข่มันได้อยู่ไหนไข่มันได้อยู่ได้ผล บึก ไข่แบบงามบึกโอ้ยมันก็ราคาเจ็ดแปดพันเนาะเดี๋ยวปันนั้นมันก็บ่แม่นเท่านั้นแหละเว้ย เห็นว่า เห็นว่ากันเนาะไข่บางงามนึงอยากได้ใหญ่กว่าหน่อยมันก็บ่ได้แล้วราคาแปดพันเนาะ
แม่น
โอ้ย
แปดพันสองร้อยเท่านั้นเจ้าเพิ่น
ตะกี้ซื้อราคาดีดีส่งหลังๆมาซื้อ
ที่เหลือกล้วยแปดพัน
ไป สามร้อย
นั่น
ไม่หยัง
แปดพันสาม
ซอยกันแน่เห็นว่ากันเนาะ
ไทยไทยพอจะพอนี้แปดพันสามหนึ่งเขามากไป อีไทยพญาธรรมนี่ไทยของนี่นี่
มันบ่มีคนซื้อลงอะไรกันเลยเพิ่นสนใจดอกคนเดียวมาเบิ่งเลยเอ้าบัดนี้ชีดบัดนี้
อร่อยหนึ่งโอ้ยโอ้ย
<laughs>
ร้อยหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่มันปวดนะปวดเปลี่ยนมันปวดได้นี่โอ้ยจบดี
เออ
โอ้สีได้สีจะมันออกอย่างไรเนี่ย โอ้ย
เอาสรุปให้เพิ่นจักบาท
ไปเด้อ
เอาขอสองร้อยขอสองร้อยเพิ่มให้เพิ่นอีกร้อยนึง
ปวดแบบพันทองนี่
ก็ได้ค่าเข้าตลาดห้าสิบบาทเพิ่น
เออ
รถไปก็ไปซื้อเราอีกอย่างอีก
เออ
มันโมเดลนี่มันเราทำไรสองร้อยได้ปลายไม่
ขอกันไปขอกันไป
โอ้ยบัว
ขอหลวงขอหลายแค่เนี่ยขอร้อยหนึ่ง เนาะ ผู้ขอก็บ่ได้ขอหลายมันได้ได้ขอร้อยหนึ่งกันยังบ่ได้กันอยู่
ฮะ
เอาคู่นี่
เขาให้จักบาทก่อนเนื้อหลายๆเขาให้จักบาทก่อน
ให้แปดพัน
ให้แปดพันเพิ่นว่าหกเท่าใดบอกเพิ่นว่าบ่ครับ
เพิ่นมาเก้าห้าเพราะว่าหันว่าหันว่าหกพัน
ว่า
ขนาดนี้หกพัน
บอกไว้ตาอุกนำแท้
เจ็ดพันแปดพัน
เนื้อแบบงามอุ้ย งามพร้อมปล่อยตัวนี้ เออตัวผู้ได้เนาะ โอ้เจะเมียงาม โอ้แปดเก้าพันผลแล้วสมเหตุสมผล
เก้าพัน
อืม กูให้หกพันเนาะคือเฮี้ยงเว้ย จะขี่ไปหาใส่มาขายให้เนาะหกพัน เนี่ยได้หลายปานใดสรุปแล้ว
สองร้อยครับ
เออ
เดี๋ยวผมไปเตรียมที่เจอดอก
ได้ค่าเหล้าขาวอยู่เนาะ
ได้ค่าเราเขาให้มันอยู่บอกกัน
เออเอาเอาเอา ผู้เสียก็ให้เหล้าขาวขวดหนึงคนเสียนั่น <laughs> กำไรมันก็ได้แต่ค่าเหล้าขาวผู้ขายกล้วยกันเลย เอาไปเจอกันไหมนัดหน้าพี่น้อง บ่ได้ทายหลาย